จุลสารวิปัสสนาในแนวทางของท่านอาจารย์อุบาคินสอนโดยท่านอาจารย์โกเอ็นก้า ปีที่ 19 ฉบับที่ 2 เมษายนถึงมิถุนายน 2548 จัดทำโดยมูลนิธิส่งเสริมวิปัสสนากรรมฐานในพระสังฆราชูปถัมภ์ ถาม บางครั้งมีคนเสนอว่าจะบริจาคที่ดินให้สำหรับสร้างศูนย์วิปัสสนา แต่อยากจะกดที่ดินส่วนหนึ่งไว้เป็นของตัวเองด้วย ในกรณีเช่นนี้เราควรมีนโยบายอย่างไรครับ ท่านอาจารย์โกเอ็นก้า การรับบริจาคที่ดินจากผู้บริจาคที่ยังคงอาศัยอยู่ติดกับศูนย์ โดยให้ที่ดินเพียงบางส่วนสำหรับสร้างศูนย์นั้น ไม่ควรจะเกิดขึ้นอีกในอนาคต เราเคยผิดพลาดเช่นนี้มาถึง3ครั้ง ซึ่งก็เพียงพอแล้ว ทุกครั้งที่มีผู้บริจาคที่ดินซึ่งอยู่ใกล้กับที่พักอาศัยของตน ในส่วนลึกของจิตไร้สำนึก เราจะมีความรู้สึกว่า นี่เป็นที่ดินที่ฉันบริจาคให้ และเมื่อศูนย์เติบโตขึ้น เขาก็มีแนวโน้มที่จะเข้ามาควบคุมศูนย์ ซึ่งจะก่อให้เกิดเรื่องยุ่งยากตามมาอีกมาก ในอนาคต ไม่ว่าข้าพเจ้าจะยังอยู่ที่นี่หรือไม่ก็ตาม ก็ไม่ควรจะรับบริจาคในลักษณะนี้อีก ถาม ท่านมีหลักเกณฑ์อย่างไรในการพิจารณาแต่งตั้งผู้ช่วยอาจารย์และคณะกรรมการครับ ท่านอาจารย์โกเอนก้าตอบว่า มีคุณสมบัติมากมายที่จะต้องพิจารณา แต่ข้าพเจ้าขอสงวนไว้กับตัว อย่างไรก็ตาม ข้าพเจ้าอยากจะพูดถึงสิ่งที่ทำให้ขาดคุณสมบัติที่จะเป็นผู้ช่วยอาจารย์ หรือกรรมการ หากมีคนอยากเป็นอาจารย์ กรรมการ เลขานุการ ผู้จัดการ อยากมีตำแหน่ง สถานภาพหรืออำนาจแล้ว ข้าพเจ้าจะขีดเส้นใต้สีแดงไว้ที่ชื่อของคนคนนั้น เพราะคนเช่นนี้ไม่เหมาะที่จะเข้ามารับใช้งานในแวดวงธรรมะ ส่วนคนที่มีความมุ่งมั่นว่า ฉันต้องการจะรับใช้ และพร้อมทำงานในตำแหน่งใดก็ได้ ถ้าให้ฉันไปยืนเฝ้าศิษย์ ฉันก็จะทำหน้าที่ยืนเฝ้าศิษย์ ถ้าเธอขอให้ฉันไปล้างส้วม ฉันก็จะล้างส้วม แล้วเขาก็ทำเช่นนั้นจริงๆ บุคคลเช่นนี้แหละ ที่มีความเหมาะสม วันหนึ่ง เมื่อเขาพัฒนาคุณสมบัติด้านอื่นๆ จนถึงพร้อม ก็สามารถขึ้นไปสู่ตำแหน่งสูงสุดได้ การรับใช้ธรรมะ มิใช่การเสริมสร้างอัตตา หากแต่เป็นการละลายอัตตา ถาม ขอให้ท่านช่วยอธิบายอย่างชัดเจนถึงปัญหา นก กา สุนัข แมว และหนูในศูนย์ด้วยครับ ตอนนี้มีคนเล่นกับมัน ให้อาหาร และตั้งชื่อสัตว์พวกนี้ด้วย ท่านอาจารย์โกเอนก้าตอบว่า ไม่ได้ ศูนย์วิปัสสนาไม่ใช่สถานที่ที่จะเลี้ยงสัตว์เหล่านี้ แน่นอนว่าเราจะไม่ขอให้ใครไปฆ่ามัน เราต้องมีเมตตากรุณาต่อมัน แต่ให้พยายามไล่มันออกไป การเลี้ยงสัตว์ไว้ในศูนย์และให้อาหารมันเป็นเรื่องที่สวนทางกับธรรมะ เพราะมันจะสร้างความรบกวนให้ได้ ขอให้มีเมตตาและไล่มันออกไป ท่านอาจารย์อุบาคินสอนโดยท่านอาจารย์โกเอนก้า ปีที่ 19 ฉบับที่ 3 กรกฎาคมถึงกันยายน 2548 จัดทำโดยมูลนิธิส่งเสริมวิปัสสนากรรมฐานในพระสังฆราชูปถัมภ์ ปิดท้ายด้วยสัมมาวาจานะครับ สัมมาวาจา ละมุสาวาทเป็นผู้เว้นขาดจากมุสาวาท เป็นผู้กล่าวคำจริงดำรงอยู่ในคำสัตย์ เป็นหลักฐานเชื่อถือได้ ไม่พูดลวงโลก ละวาจาส่อเสียด เป็นผู้เว้นขาดจากวาจาส่อเสียด ได้ยินจากฝ่ายนี้แล้ว ไม่บอกฝ่ายโน้นเพื่อทำลายฝ่ายนี้ หรือได้ยินจากฝ่ายโน้นแล้ว ไม่บอกฝ่ายนี้ เพื่อทำลายฝ่ายโน้น ทั้งนี้ เมื่อเขาแตกแยกกัน ก็สมานให้ดีกันอยู่ หรือเมื่อเขาอยู่ ก็ส่งเสริมชอบความพร้อมเพรียงกัน ยินดีในคนที่พร้อมเพรียงกัน ชื่นชมในคนที่พร้อมเพรียงกัน เป็นผู้กล่าววาจาสมานสามัคคี ละวาจาหยาบ เป็นผู้กล่าววาจาซึ่งไม่มีโทษ เสนาะหู ชวนให้รักใคร่จับใจ เป็นภาษาชาวเมือง อันคนส่วนมากปรารถนาและชอบ ละการเจรจาเพ้อเจ้อ เป็นผู้เว้นขาดจากการเจรจาเพ้อเจ้อ กล่าวถูกกาล กล่าวตามเป็นจริง กล่าวอิงอรรถ กล่าวอิงธรรม กล่าวอิงวินัย เป็นผู้กล่าววาจามีหลักฐาน มีที่อ้าง มีขอบเขต ประกอบด้วยประโยชน์ตามกาล อยากให้ทำฉบับที่ 2 กดคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบพระคุณครับ ท่านอาจารย์โกเอนกา อ่านจากจุลสารวิปัสสนาในแนวทางของท่านอาจารย์อุบาคิน สอนโดยท่านอาจารย์โกเอนกา ปีที่ 20 ฉบับที่ 2 เมษายนถึงมิถุนายน 2549 จัดทำโดยมูลนิธิส่งเสริมวิปัสสนากรรมฐานในพระสังฆราชูปถัมภ์ ถาม การที่ท่านได้ริเริ่มจัดการฝึกอบรมอานาปานสติขึ้นในโรงเรียนบางแห่งนั้น จะเป็นประโยชน์แก่เด็กๆอย่างไรบ้างคะ ท่านอาจารย์โกเอนกาตอบว่า อันที่จริงแล้วการฝึกอบรมทั้งหมดมีวัตถุประสงค์เพียงอย่างเดียวคือ เพื่อให้พวกเขาสามารถดำเนินชีวิตอย่างสุขสงบ สอดคล้องกับกฎธรรมชาติ ไม่ทำร้ายตัวเองและผู้อื่น เป็นเรื่องยากที่จะเรียนรู้ศิลปะแห่งการดำเนินชีวิตในยามแก่เฒ่า ฉะนั้นเราจึงควรจะเริ่มต้นกันเสียตั้งแต่อายุน้อยๆ เด็กๆในโรงเรียนควรจะได้เรียนรู้ศิลปะแห่งการดำเนินชีวิตที่ดีงาม เพื่อชีวิตต่อไปในภายหน้า ท่านเริ่มสอนเด็กๆให้รู้จักวิธีควบคุมจิตใจโดยการสังเกตลมหายใจ แต่ในเวลาเดียวกันก็ต้องอธิบายด้วยว่า เราต้องมีชีวิตอยู่ในศีลในธรรม เพื่อที่พวกเขาจะได้เข้าใจว่า ฉันต้องไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักขโมย เครื่องหมายประยานใหญ่ แต่จะเว้นจากสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร ฉันต้องบังคับควบคุมจิตใจตัวเอง ใช่แล้ว วิธีนี้ช่วยได้ เครื่องมือที่ใช้ฝึกปฏิบัตินี้เป็นสากล ฉะนั้นไม่ว่าเด็กๆจะอยู่ในชนชั้นวรรณะ สังคม หรือศาสนาใด ก็ฝึกปฏิบัติได้ ท่านยังควรบอกเด็กๆด้วยว่า ถ้าหากพวกเขาสามารถพัฒนาสติระลึกรู้ลมหายใจต่อไป ก็จะมีชีวิตที่ดีงาม และเมื่อพัฒนาต่อๆไป ก็จะสามารถชำระจิตให้บริสุทธิ์จนถึงขั้นที่มีชีวิตอันประเสริฐ ซึ่งนั่นคือเป้าหมาย ดังเช่นในโรงเรียนที่เด็กๆเรียนรู้ตัวหนังสือต่างๆ เพื่อจะได้เป็นบัณฑิตผู้รู้ในภายหน้า ตอนนี้พวกเขากำลังเริ่มต้นจากรากฐานของศีลและลมหายใจ ถาม ท่านคิดว่าการฝึกอบรมนี้จะช่วยให้เด็กๆเป็นพลเมืองดีได้หรือคะ ท่านอาจารย์โกเอนก้าตอบว่า พลเมืองดีคืออะไร พลเมืองดีคือผู้ที่ไม่ทำร้ายตัวเองและผู้อื่น การอบรมทั้งหมดชี้ให้เห็นว่าพวกเขาจะดำเนินชีวิตอย่างมีศีลธรรมได้อย่างไร ถ้าเด็กๆได้เรียนรู้สิ่งนี้ตั้งแต่เยาว์วัย เมื่อเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เขาก็จะสามารถดำเนินชีวิตที่ดีมีคุณภาพ นี่คือวิธีการที่จะช่วยให้เขาเป็นพลเมืองดีได้ คำถาม ทำไมถึงต้องมีการแบ่งแยกเขตชายหญิง ในระหว่างที่มีการอบรมด้วยล่ะครับ ท่านอาจารย์โกเอนก้าตอบว่า เรื่องนี้อาจไม่จำเป็นเท่าใดนัก ถ้าเราปฏิบัติวิธีการอื่นที่ให้ความสำคัญอยู่แค่ในระดับพื้นผิวของจิต ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ลึกลงไป แต่วิธีการวิปัสสนานี้ต่างกันอย่างสิ้นเชิง เราจะเริ่มผ่าตัดจิตใจตั้งแต่แรก เพื่อชำระความไม่บริสุทธิ์ต่างๆออกไปจากก้นบึ้งที่ลึกที่สุด และในเวลาที่ท่านผ่าตัดแผล ก็ย่อมจะมีแต่น้ำหนองไหลออกมา ไม่ใช่น้ำหอมดอกกุหลาบ แล้วอะไรคือน้ำหนองของจิตนี้ น้ำหนองที่เลวร้ายที่สุดก็คือกามราคะ โลกทั้งหมดที่ท่านอาศัยอยู่นี้เรียกว่ากามโลก เป็นโลกที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของกามารมณ์ ในระดับที่เห็นเด่นชัดคือ แม้แต่ตัวท่านเองก็ยังถือกำเนิดมาจากการสมสู่ของพ่อแม่ ฉะนั้นรากเหง้าของกามราคะจึงหยั่งลึก และถ้าหากมันผุดโผล่ขึ้นมาบนพื้นผิวแล้ว สำหรับผู้ชายก็ย่อมจะถูกปลุกเร้าให้กระพือขึ้นเมื่อได้อยู่ใกล้ชิดกับสตรีเพศ ส่วนสตรีเพศก็จะถูกปลุกเร้าให้รุนแรงขึ้นเมื่อได้อยู่ใกล้ชิดกับเพศตรงข้าม และถ้าท่านยังคงอยู่ปะปนกันในระหว่างที่กำลังผ่าตัดอยู่นี้ ก็ย่อมจะเกิดอันตราย เพราะมันจะทำร้ายท่าน แทนที่ท่านจะหลุดพ้นจากกามราคะ มันก็อาจกลับเพิ่มพูนยิ่งขึ้น ฉะนั้นเราจึงควรที่จะอยู่แยกจากกันให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ นี่เป็นเรื่องสำคัญ ถาม เราพบว่าชาวต่างชาติได้รับประโยชน์จากการปฏิบัติวิปัสสนามากกว่าชาวอินเดียเสียอีก ดูเหมือนว่าพวกเขาจะมีระเบียบวินัยและความจริงใจมากกว่า แม้แต่ในเวลาที่รับใช้ธรรมะ พวกเขายังมีความจริงใจ และพร้อมที่จะให้บริการทุกอย่างโดยปราศจากอัตตา เหตุใดจึงเป็นเช่นนี้ครับ ท่านอาจารย์โกเอนก้าตอบว่า ธรรมะนั้นสอนทุกคนเหมือนเหมือนกัน เพียงแต่ท่านไม่ปฏิบัติตามเท่านั้น ฉะนั้นท่านควรจะตรวจสอบตัวเองดูว่าทำไมจึงไม่ปฏิบัติ ปัญหาอยู่ที่ท่านมัวแต่เล่นเอาเถิดกับความเชื่อทางปรัชญาที่ว่ามีวิญญาณ มีพระเจ้า ฉันเชื่อในสิ่งนี้ ทั้งหมดนี้จึงกลายเป็นอุปสรรคอย่างใหญ่หลวง แต่คนเหล่านั้นส่วนใหญ่ได้ออกมาจากความคลั่งไคล้นั้นแล้ว โดยคิดว่า ฉันมาที่นี่เพื่อเรียนรู้วิธีการปฏิบัติที่จะช่วยชำระจิตให้บริสุทธิ์ และทำให้ฉันเป็นคนดี ดังนั้นพวกเขาจึงปฏิบัติ หรือไม่เช่นนั้น พวกท่านก็มีข้ออ้างต่างๆ นานาว่า ฉันเป็นฮินดูที่เคร่งครัด ฉันเป็นเซนที่เคร่งครัด มาปฏิบัติวิธีการนี้ไม่ได้หรอก วิปัสสนาไม่ได้เปลี่ยนแปลงให้ท่านหันมานับถือศาสนาพุทธ หากแต่ให้ท่านยึดถือในหลักธรรมะ ถึงกระนั้นคำถามเหล่านี้ก็ยังคงผุดขึ้นในใจของท่านอยู่ตลอดเวลา ถ้าท่านยังไม่อาจหลุดพ้นจากพันธนาการนี้ได้ ก็จะไม่ได้รับประโยชน์อะไร จงออกมาจากพันธนาการเหล่านี้ และเข้าใจว่าธรรมะนั้นเป็นสากล เป็นศิลปะในการดำเนินชีวิต เป็นหนทางที่จะพัฒนาความสามารถในการควบคุมและชำระจิตให้บริสุทธิ์ เพื่อที่เราจะได้มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข ถ้าท่านมีความเข้าใจดังนี้ก็จะปฏิบัติมากขึ้น แล้วคุณสมบัติทั้งหลายดังกล่าวที่ท่านได้เอ่ยอ้างถึงชาวต่างชาติ ก็จะพัฒนาขึ้นในตัวท่านเอง โดยไม่มีข้อยกเว้น ถาม องค์กรส่วนใหญ่เมื่อเติบโตขึ้น มักจะให้ความสำคัญกับการเติบโตและขยายตัว เราจะหาทางป้องกันไม่ให้องค์กรธรรมะทำผิดพลาดเช่นนี้ได้อย่างไรครับ ท่านอาจารย์โกเอนกาตอบว่า สาเหตุของปัญหานั้นอยู่ในคำถามแล้ว เมื่อใดที่องค์กรเหล่านี้ดำเนินงานเพื่อมุ่งหวังการเติบโต ก็เท่ากับว่าพวกเขาได้ทำให้องค์กรเสื่อมถอยลง เราควรมีเป้าหมายที่จะสร้างประโยชน์ให้แก่ผู้คนมากขึ้น นั่นจึงเป็นเจตนารมณ์ที่บริสุทธิ์เปี่ยมไปด้วยธรรมะ ซึ่งจะไม่มีทางทำให้องค์กรตกต่ำได้เลย ถ้ามีเจตนาที่เปี่ยมไปด้วยธรรมะว่า ขอให้ผู้คนมากๆขึ้นจงได้รับประโยชน์จากธรรมะ ก็ย่อมจะไม่มีความยึดมั่นถือมั่นเจืออยู่ แต่ถ้าท่านต้องการให้องค์กรเติบโต ก็แสดงว่ามีความยึดมั่นถือมั่นเจืออยู่ ซึ่งนั่นมีแต่จะทำให้ธรรมะมีมลทินแปดเปื้อน ปุจฉาวิปัสสนาธรรมโดยท่านอาจารย์โกเอนก้า เสียงอ่านจุลสารวิปัสสนา ในแนวทางของท่านอาจารย์อุบาคิน สอนโดยท่านอาจารย์โกเอนก้า ปีที่ 21 ฉบับที่ 3 กรกฎาคมถึงกันยายน 2550 จัดทำโดยมูลนิธิส่งเสริมวิปัสสนากรรมฐานในพระสังฆราชูปถัมภ์ ถาม การแบ่งแยกลัทธิศาสนาดูเหมือนจะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งของการแบ่งชั้นวรรณะ เราจะทำอย่างไรเพื่อป้องกันเรื่องนี้ ท่านอาจารย์โกเอนก้าตอบว่า สำหรับข้าพเจ้า การแบ่งแยกลัทธิศาสนานั้นเลวร้ายยิ่งกว่าเรื่องของชั้นวรรณะเสียอีก การเลือกปฏิบัติด้วยเหตุผลของวรรณะนั้นเป็นเสมือนพิษร้าย แต่มันก็จำกัดอยู่แค่ในประเทศอินเดีย ขณะที่การแบ่งแยกศาสนาตอนนี้ได้เกิดขึ้นไปทั่วโลก ทุกหนแห่งผู้คนยึดมั่นในลัทธิความเชื่อของตนเอง โดยคิดว่าศาสนาของฉันดีที่สุด สำหรับพวกเขาแล้ว ลัทธิศาสนาได้กลับกลายมาเป็นธรรมะ แต่ธรรมะคือกฎธรรมชาติที่เป็นสากล ไม่ได้เป็นของลัทธิใดลัทธิหนึ่ง ถ้ามีความรู้สึกไม่ดีเกิดขึ้นในใจของท่าน ท่านก็ย่อมจะเป็นทุกข์ ท่านอาจเรียกตัวเองเป็นฮินดู พุทธ คริสต์ หรือมุสลิม แต่ความจริงข้อนี้ก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง เพราะนี่เป็นกฎธรรมชาติ ในทำนองเดียวกัน ถ้าท่านขจัดความไม่บริสุทธิ์ของโลภะ โทสะ โมหะออกไปจากใจได้ ท่านก็จะรู้สึกเป็นอิสระและสงบสุข ท่านอาจคิดว่าตัวเองเป็นผู้ศรัทธาในศาสนาทั้งที่ไม่มีธรรมะอยู่เลย ถ้าเช่นนั้นการประกาศความเป็นศาสนิกก็ปราศจากความหมาย แต่ถ้าผู้นับถือศาสนานั้นๆ เปี่ยมไปด้วยธรรมะและเป็นคนดี เขาก็ย่อมจะช่วยสร้างสรรค์สังคมที่ดีงาม ฉะนั้นตราบใดที่ผู้คนยังคงมีความรู้สึกแบ่งแยกศาสนาอยู่ ก็จะไม่มีทางบังเกิดสันติภาพขึ้นในโลกได้ เช่นเดียวกัน ถ้าในประเทศนี้ยังคงมีการแบ่งแยกชั้นวรรณะอยู่ ความสงบสุขก็ไม่อาจเกิดขึ้นได้ พระพุทธองค์ทรงประณามการแบ่งแยกชั้นวรรณะ โดยตรัสว่าคนเราไม่ได้เป็นพราหมณ์ ในวงเล็บวรรณะที่สูงที่สุดในอินเดียวงเล็บปิด เพียงเพราะถือกำเนิดจากบิดามารดาที่เป็นพราหมณ์ หากแต่เราจะเป็นพราหมณ์ได้ ก็ด้วยการชำระจิตให้บริสุทธิ์เท่านั้น ส่วนผู้ที่อยู่ในวรรณะศูทร ในวงเล็บวรรณะต่ำวงเล็บปิด โดยชาติกำเนิดก็สามารถเป็นพราหมณ์ได้ด้วยการชำระจิตให้บริสุทธิ์ ดังนั้น เราจึงต้องให้ความสำคัญกับธรรมะ และต้องช่วยกันอธิบายว่า ทั้งการแบ่งแยกลัทธิศาสนาและชั้นวรรณะ ล้วนเป็นศัตรูกับธรรมะ ไม่ว่าคนผู้นั้นจะมาจากวรรณะหรือศาสนาใด แต่ถ้าไม่ใส่ใจกับการใช้ชีวิตที่ประกอบด้วย ศีล สมาธิและปัญญาแล้ว เขาก็มีชีวิตอย่างสูญเปล่า เป็นภัยทั้งต่อตนเองและผู้อื่น ถ้าท่านตั้งมั่นอยู่ในศีล สมาธิ ปัญญาแล้ว ไม่ว่าท่านจะอยู่ในศาสนาใด ท่านก็ย่อมจะเป็นศาสนิกชนที่ดี ที่เข้าถึงความหลุดพ้น และช่วยสร้างสรรค์สังคมที่ดีงาม แต่เรื่องนี้ไม่ใช่จะย้ำเตือนกันแค่ด้วยการถกเถียงอภิปราย หากแต่ต้องมีการปฏิบัติกันจริงๆ ผู้ที่ได้เริ่มปฏิบัติวิปัสสนาจะพบว่าเป็นเรื่องเปล่าประโยชน์ที่จะภาคภูมิใจในศาสนาของตน โดยไม่ตั้งมั่นอยู่ในศีล สมาธิ และปัญญา แต่ถ้าเราตั้งมั่นอยู่ในสามสิ่งนี้ เราจะนับถือศาสนาใดก็ได้ ถาม ท่านได้กล่าวถึงบทบาทของพวกเรา รวมทั้งความสัมพันธ์ระหว่างธรรมบริกร กรรมการ และผู้ช่วยอาจารย์อยู่บ่อยครั้ง จึงอยากขอให้ท่านอธิบายเรื่องนี้อย่างกระจ่างสักครั้งได้ไหมครับ ท่านอาจารย์โกเอนก้าตอบว่า ข้าพเจ้าก็ยังคงย้ำอย่างเดิมนั่นแหละ ผู้ที่เข้ามารับใช้ธรรมะโดยหวังผลตอบแทนเป็นวัตถุสิ่งของ หรือชื่อเสียงและตำแหน่ง ย่อมไม่เหมาะที่จะเป็นธรรมบริกร กรรมการ หรือผู้ช่วยอาจารย์ เราควรจะมีความรักความเมตตาต่อผู้อื่น และรับใช้ธรรมะด้วยความรู้สึกกตัญญู รวมทั้งปรารถนาที่จะช่วยเหลือผู้อื่น ให้พ้นจากความทุกข์ โดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆ ไม่ว่าท่านจะทำงานในตำแหน่งไหนก็ไม่สำคัญ ท่านต้องพยายามลดอัตตาให้ได้มากที่สุด ถ้าการรับใช้ของท่านทำให้เกิดอัตตาขึ้นแล้ว ก็ถือเป็นเรื่องมัวหมอง ในเมื่อการรับใช้ธรรมะยังไม่อาจช่วยตัวท่านเอง แล้วท่านจะไปช่วยผู้อื่นได้อย่างไร คนที่ป่วยย่อมไม่อาจช่วยคนที่ป่วยด้วยกันได้ ท่านต้องหายป่วยเสียก่อน ให้ธรรมะช่วยเหลือท่าน และท่านสามารถลดละอัตตาของตัวเองได้ แล้วจากนั้น ท่านจึงค่อยเริ่มให้ความช่วยเหลือแก่ผู้อื่น เมื่อใดที่ท่านได้รับใช้ธรรมะแล้ว ยังถือความเห็นของตัวเองเป็นใหญ่ ก็ควรเข้าใจว่าเวลานี้ท่านยังไม่พร้อมที่จะรับใช้ธรรมะ แต่ควรจะปฏิบัติเพื่อลดละอัตตาให้มากที่สุด ก่อนที่จะให้บริการต่อ ถ้าท่านพัฒนาความเข้าใจในเรื่องนี้จากส่วนลึกของจิต ความสัมพันธ์ระหว่างธรรมบริกร ฝ่ายจัดการ กรรมการ และผู้ช่วยอาจารย์ ก็จะเป็นไปอย่างราบรื่น พระพุทธองค์ทรงกล่าวว่า ถ้าหากมีใครมาชี้ข้อบกพร่องของท่าน ขอให้ท่านจงขอบคุณเขา เพราะเขาได้ช่วยให้ท่านเห็นถึงขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ ท่านไม่รู้หรอกว่า ขุมทรัพย์นี้มีประโยชน์เพียงใด ขอให้ขอบคุณทุกๆคนที่ชี้ข้อผิดพลาดของท่าน แล้วสำรวจตัวเองดูว่ามีหลายๆคนเตือนฉันเรื่องนี้ แสดงว่าฉันต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆ ฉะนั้นฉันไม่ควรจะแก้ตัว แต่ต้องสำรวจตัวเองและพยายามปรับเปลี่ยนนิสัยเสียใหม่ นั่นเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ควรจะทำ เป็นเรื่องยากที่จะบอกว่าใครผิดหรือถูก เพราะคนเรามีแนวโน้มที่จะชอบเปรียบเทียบการกระทำของตัวเองกับผู้อื่น แต่ถ้าท่านรู้สึกไม่พอใจที่มีคนวิพากษ์วิจารณ์ ก็แสดงว่าท่านต้องมีอะไรที่ผิดพลาดจริงๆ การที่ท่านไม่อาจทนต่อคำวิจารณ์ได้ นั่นแสดงว่าธรรมะของท่านยังไม่เข้มแข็ง พระพุทธองค์ทรงต้องการให้เรามีชีวิตอยู่อย่างสมานฉันท์ ไม่ทะเลาะเบาะแว้งกัน ผู้ที่เป็นพุทธบุตรและพุทธบุตรีนั้นไม่เคยวิวาทกัน เพราะพวกเขาล้วนมีปิยจักขุ หรือดวงตาที่เปี่ยมไปด้วยความรัก ความสัมพันธ์ของพวกเขาดุจดังน้ำกับน้ำนมที่เมื่อหลอมรวมกันแล้ว ย่อมไม่อาจจะแยกขาดจากกัน ดังนั้นทุกๆท่านที่ช่วยงานธรรมะจึงควรจะเป็นเหมือนน้ำกับน้ำนม ไม่ว่าท่านจะรับใช้ธรรมะด้วยวิธีไหน ท่านก็ยังคงเป็นนักวิปัสสนา ฉะนั้นจึงต้องปฏิบัติเพื่อขจัดอัตตา ถ้าทำเช่นนี้ได้ ท่านก็จะมีความสัมพันธ์ที่กลมเกลียวกันเอง ขอให้นำธรรมะไปใช้สร้างสรรค์สัมพันธภาพที่ดี ถาม การจัดอบรมหลักสูตรวิปัสสนา ต้องมีค่าใช้จ่ายจำนวนมาก ทั้งในเรื่องของอาหาร ที่พัก เครื่องหมายประยานใหญ่ ฉะนั้นจะเป็นอะไรไหมคะ ถ้าหากจะมีการเรียกเก็บค่าอบรม ท่านอาจารย์ตอบว่า นั่นเป็นสิ่งที่ห้ามทำโดยเด็ดขาด ธรรมะไม่ใช่สินค้าที่จะมาซื้อขายกัน พระพุทธองค์ไม่ทรงเคยขายธรรมะ ผู้คนมาหาพระองค์โดยที่ไม่เคยทรงเรียกร้องสิ่งใด เพื่อทำนุบำรุงอาสมของพระองค์เลย แนวทางของเรานั้นต่อต้านการทำให้ธรรมะเป็นสินค้า แรกๆอาจมีคนบอกว่าเราจะเรียกเก็บเฉพาะค่าใช้จ่ายจริงๆเท่านั้น แต่แล้วก็จะเริ่มมีอย่างอื่นเพิ่มเข้ามา ไม่ช้า ท่านจะเก็บค่าที่พัก ค่าน้ำ ค่าไฟ และค่าใช้จ่ายของอาจารย์ที่สอน อาจารย์จะต้องใช้สิ่งนั้นสิ่งนี้ แล้วก็จะทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆ ข้าพเจ้ามักได้ยินอยู่บ่อยๆว่า ถ้าเราเรียกเก็บค่าอบรมก็จะสามารถช่วยให้ศูนย์ดำเนินงานไปได้อย่างราบรื่น ข้าพเจ้าจึงตอบว่า มีการอบรมหลักสูตรวิปัสสนาทั่วโลกทั้งในศูนย์และนอกศูนย์ และทำไมเรายังอยู่ได้ ก็เพราะมีศิษย์เก่าบริจาค เมื่อผู้คนเห็นว่าสิ่งนั้นเป็นประโยชน์ เขาก็รู้สึกว่าอยากจะให้ ซึ่งไม่เหมือนกับการจ่ายค่าธรรมเนียมหรือค่าโรงแรม ความรู้สึกเมตตาและปรารถนาที่จะให้ผู้อื่นได้เข้ามาปฏิบัติจะเกิดขึ้น และเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเขาบริจาค ถ้าหากท่านเริ่มเก็บค่าใช้จ่ายสำหรับอาหารและที่พัก แม้จะเพียงเล็กน้อยเพียงใด ก็เท่ากับว่าท่านได้ปิดหนทางของผู้ยากไร้ที่จะมาเข้ารับการอบรม บางคนอาจเป็นผู้หาเลี้ยงคนเดียวในบ้าน ซึ่งรายได้แต่ละวันก็อาจจะเพียงพอแค่อาหารสองมื้อของครอบครัว การมาปฏิบัติที่นี่เป็นเวลา10 วัน จึงนับเป็นความเสียสละที่ยิ่งใหญ่ ถ้าท่านยังต้องการให้ผู้คนเหล่านี้เสียค่าใช้จ่ายในการอบรม ก็เท่ากับว่าท่านได้สร้างกำแพงปิดกั้นพวกเขาเสียแล้ว การเรียกเก็บเงินนั้นไม่ใช่ธรรมะ ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธองค์ ธรรมะไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะแค่ผู้ที่มั่งมีเท่านั้น แต่สำหรับผู้ทุกข์ยากทุกคน ถ้าท่านไม่สร้างกำแพงนี้ ธรรมะก็จะจัดการทุกอย่างเอง ดูซิว่าธรรมะเผยแพร่ไปได้อย่างไร เราจะเห็นว่าถึงแม้ไม่มีการเรียกเก็บเงิน ธรรมะก็ยังแผ่ขยายออกไปได้ และงอกงามดีเสียด้วย โดยวิธีนี้ ธรรมะจึงยังคงความบริสุทธิ์อยู่ได้ บ่อยครั้งมีผู้เข้าปฏิบัติถึง25%หรือ50%กลับออกไปโดยไม่ได้บริจาค แต่ก็ไม่เป็นไร เรายังมีเงินเข้ามา และธรรมะก็ยังคงดำเนินต่อไปได้ นี่คือวิธีการที่ถูกต้องในการสอนธรรมะ ข้าพเจ้าไม่ต้องการให้มีการเรียกเก็บค่าอบรมใดๆ ทั้งในขณะนี้หรือในอนาคตข้างหน้า ผู้ที่สอนธรรมะรุ่นต่อๆไป ควรจะระมัดระวังให้มาก อย่าหลงไปติดกับดักของมาร ขอจงระวัง อย่าตกเป็นเหยื่อของมาร เพื่อที่จะเป็นศิษย์ที่ถูกต้องก็คือเดินตามคำสอนของท่านอาจารย์โกเอนก้าครับ